สบายดีป้าลุง สบายดียามเที่ยงๆ เนาะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องบ่าวลาวพาเพลินเนาะ เปิดภาพบรรยากาศมากะสิเห็นพ่อร่อนกำลังเกือเป็ดเกือไก่เนาะ มันสุดลวดมันน่ะนะ กินคุกเทื่อเนาะ เป็ดไก่นี่เช้าก็กิน เที่ยงก็กิน คือกันกับคนเลยเนาะ เป็ดไก่นี่กะ
หลายโพด
มันซ้อเนาะ คันบ่เกือมันกะป้าลุงเอ้ย มันเคยได้กิน แต่ว่ามันบ่ได้ออกไปหาอยู่หากินนะ มีแต่มาซ้อนำเนาะ พุ้น
ตายเบิดเลยแหละ
<laughs> กินบ่มีอิ่มอีกเป็ดไก่อันนี้นะ
มันใหญ่พอสิตายเบิด
พ่อร่อนว่าไว้ให้มันใหญ่พุ้น กินบ่มีอิ่มแม่นบ่พ่อนี่นะ กินหลายอีกเนาะเป็ดนี่นะ
สบายดีพี่น้อง สบายดี สบาย สบายดี
เมื่อยนำมันบ่พ่อเป็ดไก่นี่นะ บ่เกือก็บ่ได้เนาะ เพราะว่ามันดื้อ พุ้นพ่อร่อนใส่หมวกมาแต่ไสนี่นะ
ไว้
เอาไปปล่อยแล้วบ่เห็นบ่
ไปปล่อยแล้วบ่เห็น ไปตามหาอีก เอาเป็ดไปปล่อยลงหนองหั้นนะพี่น้องเอ้ย มันมาบ่ครบก็เลยไปตามหา
นี่ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะป้าลุง อันนี้ในหม้อนี่ก็สิเป็นลวกเห็ดเข็มเนาะ เฮ้ย เห็ดเข็มเนาะ พุ้นมันหม้อยังบ่ได้ผดเนาะป้าลุง ตำเห็ดเข็ม โอ้ย เห็ด
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มเนาะ มันอยาก <laughs> เฮาอยากเอิ้นยากเนาะป้าลุง พุ้น ว้า เต็มหม้อ เฮาบ่เคยกินจักเทื่อได้ป้าลุงเอ้ย ตำเห็ดเข็มนี่เนาะ บ่เคยกิน มื้อนี้แม่ไลสิเฮ็ดสู่เฮากินเนาะ บ่เคยกินจักเทื่อ ทรงสิแซ่บป้าลุงเอ้ย ตำเห็ดเข็มเนาะ ส่วนว่าเฮานี่บ่เคยกิน ส่วนแม่ไลกับพ่อร่อนเบิ่งล่านี่ทรงสิเคยกินเนาะป้าลุงเอ้ย ไปเบิ่งแม่ไลกำลังเฮ็ดหยังในครัว เพิ่นสิเตรียมเครื่องตำเห็ดเข็มนี่แหละเนาะป้าลุง ไปเบิ่งนำกันเนาะ เด้แม่ไลกำลังตำพริกกับกระเทียมเนาะป้าลุง นี่ก็สิเป็นเครื่องของเฮาเนาะ มีหมากหุ่งเนาะ
ตำใส่หมากหุ่ง
ตำใส่หมากหุ่ง ตำเห็ดเข็มใส่หมากหุ่ง ปาดหมากเล่นลงไปเนาะป้าลุง เครื่องของเฮาเนาะ ใส่หมากเล่นลงไป ป้าลุงเคยกินอยู่บ่ป้าลุง ตำเห็ดเข็มเนาะ โอ้ ฝีมือแม่ไลเนาะมื้อนี้ แม่ไลสิตำเห็ดเข็มสู่กินเนาะ กับพ่อร่อน พ่อร่อนนะ เพิ่นอันนั้น เพิ่นไปหาเกือเป็ดเกือไก่ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดนำ พุ้น แม่เจ้าเคยกินจักเทื่อ
สองเทื่อ สามเทื่อ
สองเทื่อ สามเทื่อ ส่วนว่าเฮานี่บ่เคยกิน เว้าอีหลีเด้อป้าลุงเอ้ย บ่เคยกินจักเทื่อ จะว่ากินแล้วสิติดใจบ่จักเนาะป้าลุงเอ้ย ปรุงบ่บัดนี้นะ ใส่ปลาแดกลงไป แป้งนัวใส่หลายแซ่บหลายนี่แป้งนัวเฮาบ่ใส่หลายเด้เฮาน่ะแป้งนัวน่ะเปลืองเนาะมันเปลืองก็ใส่หลายกะ แต่ว่าบ่มีเงินนะป้าลูกเอ้ยบ่มีเงินซื้อเนาะแนวนี้ก็จนอยู่เนาะแนวนี้นะ
<laughs> แม่นดิ
ใส่น้ำตาลลงไป
ฟังนี้แล้วนะ
ตำให้เข้ากันเนาะป้าลุง
บ่
นี่ก็สิเป็นเห็ดเข็มของเฮาเนาะป้าลุงที่เฮาต้มเสร็จเรียบร้อยนี่เนาะพอดีเต็มจานพอดีเลยเนาะป้าลุงเห็ดเข็มเนาะ พูน ตำนี่ช่วงสิแซ่บคักได้ป้าลุงเอ้ยตำเห็ดเข็มนี่เนาะ เฮาตำหมักหุงแล้วเลยเนาะป้าลุงบัดนี้เฮาก็ใส่เห็ดเข็มลงไปเนาะ ตำบัดนี้ก็
นี่หอนมัน
ตำให้เข้ากันเนาะเห็ดเข็มก็ฮ้อนๆอีก ฮ้อนๆเผ็ดๆนี่ทรงสิแซ่บคักเนาะป้าลุงเอ้ย ผลตำเห็ดเข็มเนาะ
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะแซ่บนัวทั่วถึง ตำเห็ด เข็มทอง เห็ดเข็มขาวเนาะ คันว่าเห็ดเข็มทองมันคือบ่แม่นสีทองเห็ดเข็มขาว
เข็มทอง สีขาว <laughs> สื่อมันสื่อ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อหย่างวะ
ลงมือน้องลัดดาวัล
กินตำเห็ดเข็มนำกันเด้อป้าลุง
กินให้ป้าลุงเบิ่งด้วยเห็ดเข็มเห็ดเข็มมา
เต็ม บาบักเทนใช้คือขม ยังบอกนะครับ
สัตว์เบิ่งดูเห็ดเข็ม ตักใส่หลายๆโลด
ตอกไผ่ เอานะ
คันข่อยขึ้นไปกินน่ะโอ้สิทันข่อยติ
บ่
สิไปกินตักใส่ตักใส่นะ บ่สิแนมนำหลังนะจักหน่อยฮะ <coughs> เตรียมน้ำไว้ก่อน อย่ามันเผ็ด มันสิจวดจ้าดแฮง
บ่ได้เผ็ดได้พอ
เอาพริกมาไฟ
มักพริกหมากปลาย
คะแนนเจ้าอย่าง
คือว่าบ่ให้ยำมักพริก
มันอย่าง
อิหยัง ไผ
บักอันนั้นบ่จ๊ะ
ว่า บ่
เอาไว้ไหลงัว
มันกรอบดี
เห็ดเข็มนี่ สร้างอย่างหนึ่ง
เป็นหยัง
มันคือว่านะ
แล้วใช้ตำหุ่งเช็ดมังหุ่งของผมนี่
เห็นตำหู
อืมอืมอืม
ตาผู้เฒ่า
บอกหมองมันนอนอยู่วางเก่ามันบ่
อืม
อะไร
อืม
อย่าง
นุ่ง
ก็เดียว
กัดแขนตกโต๊ะอยู่จนมัน
เขียนค่ะ
แขนหลังครับ จนมันก้นโยดไหน บินเสียแต่ไปวางไหนเนี่ย <coughs> กำลังใจตีไปก่อน
มันหูบ่
เดี๋ยวมาก็
ลองตำปัญหาห่อเลยเนาะ แม่นบ่
อืม
นั่งเดือนสองห่อแซ่บบ่ล่ะบ้าน
ครับ
ปลาลุงดู
แซ่บปลาลูกนะ ตำเห็ดเข็มเนาะครั้งแรกที่ได้กินนะฮะนะ
ใส่ลูกชิ้นหรือว่าฮอทดอกลงไปอีก ตีนไก่เข้าไปอีกโอ้ยไม่อยากว่าว
ไปไกลตีนไก่
ไก่ต้มหั่นเข้าไป
โอ้ย บอกไป
แห้งแซ่บแห้งนัวเข้าไปอีก เนาะหลายละวัน
ปลาหมึกเด้
ปลาหมึกบะแห้งคักเข้าไปอีก
แต่ว่าหั่นแหละบ่ได้กินดอก
กินเอาก็อิ่มอ่ะ
<laughs>
เขามาขายในบ้าน ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกตังอ่ะ
ฮะ ตัวปลาหมึกฝั่งนี้
ฟังไทย มันเป็นโต ปกติมันอ่อนโพดมันยังคมอยู่หาเก่งค่ะ
น้องแค่ว่าอยาก
มากระทินนะจ๊ะ
ยาก็มันกินบ่ได้ มันขม
บ่พอ
อยู่กล่อง
มันขม
ฮะ ในกรอบใช่ปะ
กล่องน้ำไหม
แซ่บบ่พอ
อืม แซ่บ
ขนาดนั่งอยู่ก็ข้อนะผมก็ข้อนะพี่น้องเอ้ย ยังสงัดติ่งเลยเนาะ
น่ามากินดูพอเฮ้ยพอร่อนเห็ดขางให้นี่
ฮะอือฮึ
มันสิแซ่บข้างนอกบ้านนี้นะ <laughs> เป็นกัดพักกะ
น้ำอยู่ในผักนะ
เอาตัว เหยียบยังวะเหยียบแก้ววะ
ยังอีกนะขอนำนะ
อำลาพระจากพี่น้องเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ยังกดมากระดิ่งและป้าลงด้านขึ้นด้านขึ้นเลยเนาะเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าต่อไปแล้วสบายดี